เมื่อไหร่จะพาไป ดูหนัง
โอเคเดี๋ยวพาไปดูหนังนะ
หมูบินหมูบิน
เข้าไปดูในนั้นเลยเพราะว่ามีบัตรเดียว ไปเลย เอาหมีดีกว่า โอ้โหมาโคตรไวเลย มาดูหนังข้างนอกเขาจัดกันตรงนี้
เอาล่ะ
ดูเด็กโดนกระทืบดีกว่า มาเอาบัตรหนังไปเดี๋ยวพาไปดูหนัง พาไปดูหนังกันโรงหนังอยู่ข้างนอก พาไปดูหนังกันขี่รถอยู่
ไม่ไงไม่รถไถ นี่
สมมติว่าดูหนังนะ สมมติว่าดูหนังนะโอ้โหหนังสนุกมากเลยนะ อ้าวมาหลับอะไรในโรงหนังนะ กลับบ้านดีกว่าแอบมีกลับบ้าน กลับบ้านมานอนดีกว่านี่ตอนกลางคืน ขากฟรี นะ กลับบ้านไปดิไอหมี หมีก็กลับบ้านสิเดี๋ยวพากลับบ้านนะหมี กลับบ้านปะหมีกลับบ้าน ถึงบ้านแล้วเนี่ยทำไมยังไม่ตื่นอีก
เตะกันตาย
กลับไปนอนต่อดีกว่ารำคาญหมีก่อน
เกี้ยวเกี้ยว
ตอนเช้าสักทีนอนไม่หลับเลย
เกี้ยวเกี้ยว
เช้าสักทีนอนไม่หลับเลย ไอ้น้าปูใหม่เด้
ไม่ต้องปูใหม่มีตรงนี้
เดี๋ยวพี่ปูใหม่เอง เดี๋ยวพี่ปูใหม่เองหยุด ตัวอะไรมันเดินหน้าบ้านเนี่ย หมีบอกให้กลับบ้าน ต้องพากลับบ้านอีกแล้ว บ้านก็อยู่ใกล้ๆไม่ยอมกลับ เข้าไปสักที ตรงนี้ยังไม่ปิดอีกไอหมีดันทำไมเนี่ยกลับบ้านไปนอนดีกว่าลืมไปตอนเช้าแล้วหมีมันยังหลับอีก ตุ๊กแกอะไรมันมาเกาะเนี่ย
แก้น้ำตา
เอ้ยออกไปเลยไอหมีบอกให้ไปนอนไงทั้งง่วงอ่ะ ขายเนื้อขายเนื้อ
เกี้ยว
ให้เลี้ยงก็ได้นะ
เกี้ยว
เดี๋ยวจับไปทำหมีหั่นเลยนะ
หมูหัน
หมีหั่นตั้งหากอันนี้มันหมี
เกี้ยวเกี้ยว
จะจับไปทำหมีหันหมีหันมานี่ป้าหัน หมีหันหาเนาะ
เกี้ยว
หมีหัน หมีมานี่หน่อยสิ มานี่หน่อยเดี๋ยวให้กินขนมนะ
เนาะ กดไม่ออกต้องลองชาร์จแบต
เออนะหมี มานี่หน่อยเดี๋ยวให้กินขนมนะ
ขโมยเนื้อขโมยเนื้อ
ไม่เดี๋ยวให้กินเนื้อ ถ้างั้นเกมมันต้องเป็นหมีเหรอเนี่ย
เอ๊ะ
หมีตัวนี้มันหนีได้ถ้างั้นเราหนีบ้าง
ไม่ขโมยเนื้อ
ไปส่งของดีกว่า
ขโมยเนื้อจริง เข้าห้องดีกว่า เข้าบ้านจริง อะไร
ออกมาจากบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่หมีสั่งขนมไว้อันนึงอ่ะ1 บาทอ่ะหมีลืมจ่ายตังค์อ่ะ เอาไปทิ้งอีก นี่บัตรอะไรเนี่ย บัตรอะไรเนี่ย มีคนมาทิ้งไว้ เฮ้ยไหนหมีจะดูทำไมอ่ะ ไอ้นะจัดใหม่เลยมันล็อก
บัตร
ใช้แรงงานเด็ก
แรงงานเด็ก
มานี่ก่อนสิ ได้กินน้ำเสร็จแล้วพาเราไปเที่ยวกันเลย วันนี้หมีอยากกินอะไร
สเต็กคนทอด
โอเคเดี๋ยวพาไปกินร้านนี้ก็มีอยู่นะร้านสเต็ก ขวา วันนี้จะมาสั่งอะไรอ่ะ เฮ้ยกินตีนฉันทำไมเนี่ยอ๋อดีนะตีนมันงอกมาใหม่ เฮ้ยมาเล่นกลางร้านฉันทำไมเนี่ย นี่นายมาเล่นกลางร้านฉันทำไมเนี่ย แล้วนายชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อน้ำตาล
เราได้ยินมาว่านายชื่อแอแอนะแล้วนายอายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุ1 ขวบ
1 ขวบทำไมพูดได้คล่องจังอ่ะ
ก็แกสอนให้ฉันพูดอ่ะ
ฉันไม่นะฉันเป็นคนขายเนื้อนะ ฉันเป็นคนขายเนื้อนะฉันไม่ใช่พี่เลี้ยงหรืออะไรของแกนะ แกจำผิดคนหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยหมีน้ำตาล
อะไรอีโง่
เฮ้ยได้ตังค์ยัง อ่ะเดี๋ยวให้อีก เอาไปอีก500ใครอนุญาตให้กินตังค์ฮะ หมีขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ยัง
รูปสวยมากเลยอ่ะ ไม่สบายค่ะมากเลยอ่ะ หมีวันนี้อยากไปไหน
วันนี้ฉันไม่ไปแก
แต่แกเป็นน้องฉัน หมีวันนี้อยากไปไหนอ่ะ หมี วันนี้อยากไปไหน
ไปเที่ยว
เที่ยวที่ไหน อะ อ๋ออยากโดนเที่ยวที่โรงพยาบาลใช่ไหมมาหาพี่หน่อยพี่พาไปโรงพยาบาล มาหาพี่ มาหาพี่หน่อย ถ้ามาหาว่าเดี๋ยวให้ขนมด้วย มันรีบรีบเร็วรีบรีบเร็วรีบรีบรีบมากรีบมากโอ้โหรีบมากเด็กคนนั้นเด็กคนนั้นมารีบมาก รอเป็นชาติแล้วยังไม่มาอีก เขารอไหม มาเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลอยู่นิ่งๆนะ เดี๋ยวไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ยมาเดี๋ยวพี่พาไปส่งโรงพยาบาล เนี่ยโรงพยาบาลชั้นนี้ อันนี้ไม่ใช่ชั้นเนี้ย ขับรถเล่นโบบีดีกว่า ขับรถเล่นแล้วหมีเด็กจัง ต้องมาสักที มาเดี๋ยวพาไปส่งโรงพยาบาลโรงพยาบาลอยู่ตรงนี้เชิญเข้าห้องนี้ได้เลยอันนี้ห้อง VID
ห้องนี้เอง
เอ้ยเดี๋ยวพาไปเลี้ยงเอ้ยไม่ต้องเลี้ยงหรอกลืมไปเข้าโรงพยาบาล เนี่ยห้อง ICU เข้าไปเลย ตกอีก ต้องใช้ตีนคีบซะละ ขึ้นไป บายบายนะหมีไม่จ่ายตังค์ด้วย ช่วงนี้มีคนมีตังค์ เอาออกจากโรงพยาบาลแล้วเหรอ ออกไวจังอะ เอ้าลักลอบออกจากโรงพยาบาลอีกอะ
ไม่ต้องว่า
ขโมยของโรงพยาบาล
ให้แอร์มันออกมาแล้วก็เย็น
ต้องเริ่มกลางคืนแล้วเดี๋ยวว่าจะกลับบ้านไปนอนอ่ะหมีก็นอนบ้านของหมีนะ โอเคเข้าใจโอเคไหม
แต่แกทำไมมาแย่งรถฉัน แต่แกทำไมมาแย่งรถฉัน
ไม่ได้แย่งไม่ได้ย่างแย่งต่างหาก เออเดี๋ยวนอนตรงนี้ก็ได้คลากพี่
ชิว
นอนไม่หลับเลย
ชิว
ใช่ตอนเช้าแล้วแต่เนี้ยนอนไม่หลับเลยก็เพราะว่าหมีตัวนั้น
ชิว
หมีตื่น
ชิว
ตื่น ตื่นมาเป็นคนละคนเลยค่ะ วันนี้อยากไปเที่ยวที่ไหน เฮ้ยหมีอยากไปเที่ยวที่ไหน
ไปเที่ยวที่ตำบลหนึ่ง
ฮะ
ไปเที่ยวที่ร้านขนม
ร้านขนมโอเคตามมาเดี๋ยวจูงมือนะ ไม่ใช่ตัวนิ่มไอหมี มาเดี๋ยวก็ตาม พี่มานะ นี่ไงร้านขนม
รถ
ก็ขึ้นรถด้วยกันไง นี่ไงร้านขนมหมี
แต่หนูอย่าลงอ่ะ
ร้านขนมหมีนะ เอ้ย เข้าไปซื้อได้เลย ให้ตังค์ไปแล้ว แล้วก็จ่ายตังค์เองด้วยนะ
กินตังกินตังอร่อยจัง
ใช่หมีอะไรกินตังค์ หมีตัวนี้มันมีพลังวิเศษคือการกินตังค์ได้สุดยอดเอาไปเลย
กินตังแล้วมีพลัง สามารถต่อยคนตาย
ฮะ
กินตังแล้วมีพลังสามารถต่อยคนตาย
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ไหมหมี
ใช่
โอเค แล้วไปแล้วไปเกือบโดนแดกละ ทำไมมันเริ่มมาใกล้เรื่อยๆเนี่ย หันไปอีกที มาแล้ว หนีมาทำไมเนี่ย รู้สึกว่าหมีมันเริ่มใช้ตังค์เยอะแล้วเนี่ยสงสัยต้องหนีหมีแล้ว หมีมันเริ่มใช้ตังค์เยอะเรื่อยๆละ เฮ้ยหนีหมีดีกว่าหมีมันใช้ตังค์เยอะ หนีมันอยู่ร้านเนื้อแอบอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละเฮ้ยหมีมันใช้ตังค์เยอะมากเลยทำไงดีเนี่ย ไม่หมีมันจะ กินเนื้อ ถ้างั้น มาอยู่ที่อันตรายที่สุดเขาบอกว่าอยู่ที่อันตรายที่สุดก็คือที่อันตรายที่สุดนั่นแหละ ใช่ไหม
ใช่ ใช่
อยู่ตรงไหนดีเนี่ย สวัสดีชื่ออะไรอะ ฮะ เป็นสีอะไรอะ จริงด้วย เกือบลบ ถ้างั้นมาแอบขอบมุมเลยกว่า แล้วก็ตัวสีขาวเหมือนกันหมีมันคงไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันตัวสีน้ำตาลยังไงเราก็ต้องเห็นมันเพราะว่าพื้นนี้มัน
ไม่กัดทำไมต่อยยับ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 
เพราะว่ากำแพง เนี่ยมันไม่ใช่กำแพง นี่แอบ
กัดไป
มาดูเอกสารดีกว่าเราหนีออกจากที่อื่นเอ้ยหมีมันกัด
กัด
เราต้องไปดูเอกสารให้ได้เพราะว่าเราจะหนีออกจากเมืองนี้ ถ้าเราไม่ดูเอกสารเราก็จะออกจากเมืองนี้ไม่ได้ใช่ไหม ใช่ไหม ออกไป
แต่ฉันไม่ใช้ตังค์เยอะ
ต้องรีบหาเอกสาร รีบหาเอกสาร
ฉันไม่ใช้ตังค์เยอะฉันไม่ใช้ตังค์เยอะ
แต่แกใช้ตังค์เยอะ
กัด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 
ยังไงจะเอกสารแต่มันเจ็บเราเจ็บ
กัดกัดกัด กัดกัด
ลืมหยิบเอกสารมาทำไงดีเนี่ย
กัดกัดกัด
ขอถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่งถ่ายรูปด้วยกัน แชะหมี
กัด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  กัด
ไปทางไหนก็โดนกัดทำไงดีเนี่ย
พอมันอยู่ในห้องแอร์มันจะใจดี
แต่เราไม่อยากเข้าห้องแอร์เท่าไหร่เลยเพราะว่าขี้ ใช่เราต้องรีบเอาเอกสารเราจะได้ หนีออกจากวังนี้ นี่ไงเอกสาร เอ้ยหนีออกจากเมืองนี้ ไปก็กลับไปเลยนะ รู้สึกสะอึกเยอะเดี๋ยวตามมานะ หนีออกประเทศได้แหละ หนีหมีดีกว่า